สวัสดีครับ ผมนภาดล นพธัญญะ ครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดบางเคียน อำเภอบางปะอิน สังกัดสำนักงานแขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขต 2 ครับ สำหรับแรงบันดาลใจในการส่ง Coding Achievement Award ครั้งที่ 3 นี้ สืบเนื่องมาจาก ผมได้ทำรายงานวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีความต้องการเรียนรู้ผ่านเกม นอกเหนือจากข้อมูลความต้องการของนักเรียนในการเรียนรู้ผ่านเกมแล้ว ผมก็ได้ทำความเข้าใจกับนักเรียนให้ถ่องแท้ ไม่ว่าจะเป็นระดับความรู้ ความสนใจ ทักษะ ความถนัด และสภาพแวดล้อมทางสังคมและวัฒนธรรมของนักเรียน จากนั้นก็ได้หาจุดเชื่อมโยงระหว่าง coding กับชีวิตประจำวัน ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต 2 นั้น ก็ได้ส่งเสริมนโยบายเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผมก็จะหาจุดเชื่อมโยงนี้ในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้รู้ถึงซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และการเรียนรู้ coding ไปพร้อมๆกันครับ ก่อนดำเนินการกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้นั้น ผมก็ได้ศึกษาหลักสูตรแกนกลาง รายวิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทั้งตัวชี้วัดและมาตรฐาน เพื่อที่ผมจะได้กำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เฉพาะเจาะจง วัดผลได้ และสอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ครับ ในการใช้สื่อการสอนนั้น ผมก็ได้ใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นใบกิจกรรม ใบความรู้ และหุ่นยนต์ที่ใช้ในการโปรแกรมให้เดินตามคำสั่งนั่นเองครับ หลังจากที่ผมได้ดำเนินการสร้างแผนการสอนขึ้นมาแล้วนั้น ผมก็ได้ให้ผู้เชี่ยวชาญทำการตรวจสอบอีกครั้ง เพื่อความถูกต้องของเนื้อหาครับ เมื่อถึงขั้นที่ต้องนำแผนการสอนไปใช้นั้น ผลปรากฏว่านักเรียนมีความสนุกสนานในการเรียนรู้ มีความท้าทายจากกิจกรรมที่ออกแบบมา นักเรียนมีส่วนร่วมในการเลือกการทำงานเป็นกลุ่ม มีบรรยากาศที่เป็นกันเอง นักเรียนให้กำลังใจและชื่นชมกันเอง ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และที่สำคัญ นักเรียนได้เรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งนักเรียนได้ฝึกคิด ฝึกแก้ปัญหาเอง โดยมีครูเป็นผู้คอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะมีเป็นขั้นเป็นตอน มีอะไรอีกที่เป็นขั้นเป็นตอน ลองยกตัวอย่างให้ครูฟังหน่อย
เอาเส้นใส่ในกะละมังแล้วก็ และใส่
อันนี้เป็นการซักมือใช่ไหมซักผ้าโดยมือใช่ไหมมีอะไรอีกนอกเหนือจากการซักผ้าที่เป็นขั้นตอน
ล้างจาน
ล้างจานล้างจานก็ได้เป็นขั้นตอนมีอะไรอีกที่เป็นขั้นตอน
บ้าน
ถูพื้นถูบ้าน เดี๋ยวคุณครูจะมี บางสิ่งบางอย่างให้เรียนดูซึ่งอันเนี้ยเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกันเดี๋ยวนักเรียนดูว่ามันจะเป็นขั้นตอนเป็นขั้นเป็นตอนตรงไหน เริ่มเลย
หากพูดถึงขนมหวานประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แน่นอนว่าทุกคนจะต้องนึกถึงโรตีสายไหมขึ้นมาเป็นอันดับแรกใช่ไหมคะ แต่เรื่องที่น่าประหลาดใจคือจุดเริ่มต้นของเส้นน้ำตาลสีทองอันหอมหวานนั้น มีต้นกำเนิดมาจากจังหวัดชลบุรี ไม่ใช่เจ้าถิ่นอย่างจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
มีอะไรบ้างที่ต้องทำเป็นขั้นตอนบ้าง ตัวสายไหมใช่ไหม
ครับ
ตัวสายไหมต้องทำเป็นขั้นตอนอยู่ดีๆนักเรียนจะเอาน้ำมาก่อนเอาน้ำมันมาก่อนน้ำตาลได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ แล้วตัวแป้งต้องทำเป็นขั้นตอนไหม
เป็น
เป็นเดี๋ยวกันนักเรียนเปิดดูมีอะไรบ้างที่เราทำเป็นขั้นตอนช่วยกันดู มีอะไรบ้าง ลองดู นี่จุดสตาร์ทอยู่นี่
น้ำเปล่าสองอันเลย
ต้องหันหน้ามาทางนี้
น้ำเปล่าสอง น้ำเปล่า แดง น้ำเปล่าน้ำ
เดี๋ยวครูตั้งโจทย์แบบง่ายๆก่อนเอาแบบเดินง่ายๆก่อน นักเรียนลองดูสิว่าเราตั้งตรงนี้ ตั้งตรงนี้เอาถือ นักเรียนจะทำให้มันเดินมายังไง ต้องใช้ลูกศรอะไร
ลูกศรเดินหน้านะ ใช่นี้นะครับ ใช่นี้นะหรือว่าไม่ใช่
ใช่
เอามั่ว กีบิ กีบิ เดินครับเดิน เดินสิ
เอาอะไรต่อแล้วเนี่ยมันต้องลงมากี่อัน
สาม
เดี๋ยวก่อน1 2 3 4ใช่ไหมนักเรียนหาเลข4นักเรียนหาเลข4
สี่ สี่
อันนี้คือจบคำสั่งเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวหานี่ จบคำสั่ง
น้องตื่นแล้ว เอาก็มาที่
เดี๋ยวน้องเดินเอง
พิษตาย พิษดอก พิษ
แสดงว่าเมื่อกี้โค้ดตรงนี้ถูกแล้ว
พอแล้ว
เสร็จแล้วมาวางนี่หันหน้าไปทางนี้
นี่เลย ไป
กดที่ตูดมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าเบี้ยวนะเว้ย
ดูสิ
อย่าเบี้ยวนะ ว้าวกินมาแล้ว
ได้แล้ว1อัน
กินมาแล้ว
ได้แล้ว 2 อัน
กินมาแล้ว น่ารักอ่ะ
3โอเคตบมือตัวเองหน่อย
ตู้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 
โอเคค่ะ Coding Kid เกมโรตีสายไหมผจญภัย ไม่ใช่แค่สื่อการเรียนรู้ที่สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังเป็นสื่อการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะทางด้านการคิดวิเคราะห์การแก้ปัญหา ด้าน coding แบบ unplug ให้กับนักเรียน พร้อมๆไปกับการส่งเสริมความภาคภูมิใจในซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ขอบคุณครับ